ท่านประธานคะแย่แล้วค่ะรปภโดนทำร้ายค่ะ จงเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
ตายจริง เกิดเรื่องแย่ขนาดนี้เลยเหรอ เอางี้นะ เดี๋ยวเธอไปรอที่โรงพยาบาล แล้วเตรียมชุดรปภให้ฉันด้วย
ได้ค่ะท่านประธาน
กรุณาแสดงบัตรประจำตัวด้วยค่ะ
อ๋อ ยามตัวเล็กเนี่ยเป็นผู้หญิงนี่ พี่สาวคนสวยจ้าช่วยเปิดประตูให้ฉันเข้าไปหน่อยสิจ้า
กรุณาแสดงบัตรประจำตัวด้วยค่ะ
เอ้า นี่ผู้จัดการยังไม่ได้บอกเหรอ วันนี้ฉันมาทำงานวันแรก รีบเปิดประตูให้ฉันเข้าเถอะนะคะ
คือไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยก็ต้องแสดงบัตรประจำตัวก่อนเข้าค่ะ
นี่เธอขี้เมาหรือเปล่า แฟนเธออยู่ที่เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะ
นี่เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอดูว่าแฟนฉันน่ะใหญ่โตขนาดไหน เปิดประตูสิอ่ะไม่มีประตู นี่เธอ คิดว่าฉันจะจัดการเธอไม่ได้เหรอนางยามสกปรกหมาเฝ้าประตู อยากได้หมวกคืนเหรอ ได้ แต่เธอต้องให้ฉันเข้าไปก่อนสิ
กรุณาเอาเท้าของคุณออกไปจากมือฉันก่อนค่ะ
อ้าว ไม่ได้โดนหมวกเหรอ นี่เธอกล้าผลักฉันเหรอ แกไม่รู้เหรอว่าฉันกับอามเป็นอะไรกัน
นี่แกตาบอดหรือไง แกไม่รู้เหรอว่าอามทำอะไรที่นี่ แล้วเขาเป็นใคร
เริ่มกลัวฉันแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะ มีเรื่องกับฉันน่ะก็คงจะอยู่ยากหน่อยนะ เดี๋ยวอามมา ฉันจะให้อามจัดการเธอ
แฟนเธอยังไม่มาสักทีล่ะ
รถติดน่ะ เดี๋ยวก็คงมาแล้วล่ะ
ดูยามนี้สิ แต่งตัวตลก ยืนตากแดดทั้งวันคงจะร้อนสินะ
มา เดี๋ยวฉันจะช่วยดับร้อนให้ เป็นไงจ๊ะ ช่วยดับร้อนบ้างไหม
ดีจังเลยอ่ะ เหมือนเล่นสงกรานต์เลยเนอะ
นี่พวกเธอทำงานที่นี่จริงๆเหรอ ต่อไปอ่ะ พวกเธอคงไม่ได้ทำงานที่นี่อีกแล้วแหละ
ฉันจะทำที่นี่หรือไม่ได้ทำที่นี่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ เป็นแค่ยามสกปรกสกปรก หรือว่าเมื่อกี้มันยังเบาไป ยังไม่สำนึกอีกเหรอ ฮะ
แล้วเธอเป็นใครถึงมากล้าอย่างเงี้ย
เพราะฉันเป็นประธานบริษัท
ฮะ ท่านประธาน ขอโอกาสหนูอีกสักครั้งนะคะท่านประธาน
ท่านประธาน นี่เธอตาบอดเหรอ อามเป็นใคร
มึงบอก
เอาเหรอ
มึงบอกกู
ผิดผิดซ้อมไม่ดี
เอาพี่บอกพี่เพื่อ
นี่เธอตาบอดเหรอ อามเป็นใครเธอไม่รู้จักหรือไง
เธอไม่รู้ เออ นี่เธอตาบอดเหรอ เธอไม่รู้เหรอฮะ
ยังไม่สำนึกอีกเหรอฮะ
หยิบปืนขึ้นมา
สี่ได้เลย
เออ อย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ
หรือว่ายังไม่สำนึกอีกฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอรู้ไหม ฉันเป็นใคร คุณแอนทองผสม ตอนนี้เรามี production ใหม่แล้วนั่นแอนทอง อันนี้เจี๊ยบท้อ เออ เจี๊ยบท้อ production เตรียมมาแข่งกับแอนทอง production แล้วนะ เออ คุณแอน สนใจมาเป็นนางเอกเขาเปล่า
อันนี้ทำทำเสื้อลายจุด
แล้วก็สมมติตัดภาพพี่ต่ายไปปุ๊บพี่ต่ายก็
ทำเสื้อลายจุดเสื้อลายจุด
ขึ้นมา นี่แกผลักฉันเหรอ
นี่แกผลักฉันเหรอ อืม
เป็นท่านประธานมองน้อยแต่มองนะ
อืมตรงนี้อีกอันหนึ่ง อ่า พอดีใส่บ่อยซะด้วยท่าไหน ไอ้ยังไงมันต้องยังไงมันต้องยังไงช่วยด้วย ผิดเบี้ยว
ไม่ต้องหนักละ
พี่บอง
ลืมตา
เอาที่ไหนละเอารีโมทบ้านเขากลับไปด้วย
ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่า
สองห้าสี่สามสอง
ท่านประธานค่ะแย่แล้วค่ะ ที่สาขายังมีคนทำร้ายรปภจนเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
ได้จริง
เอาสิพี่พี่พี่
เอาใหม่
อ่ะทีครับพวกเรา
พี่เมย์ทำทำไมอ่ะ
งั้นงั้นนี่คือยืนคือยืนยืนอยู่เลย
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
ไม่เขาคงไม่คิดว่าเจี๊ยบจะทำขนาดนั้นเมื่อกี้หน้ากูช็อกไปเลย
อ่ะห้าสี่สามสองเดินมา
มี
เอาใหม่พี่ตั้งสติ อันนี้เอา เอาอย่างนี้เอาเอาสั้นๆก่อน ท่านประธานคะแย่แล้วค่ะทำหน้าเครียด
เออที่สาขาย่อยมีคนทำร้ายรปภ
ใช่จนเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
ที่สาขาย่อยมีคนทำร้ายรปภ
คุณจ๊ะจนเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
เออจงเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
พี่ต่ายจะกรุณาแสดงบัตรประจำตัวด้วยค่ะ
มาแบบเร็ว
อ๋อ ยามตัวเล็กนี่เป็นผู้หญิงนี่ นี่แกคิดว่าฉันจัดการแกไม่ได้หรอ
มีปืนแล้วเหรอ
นางยามสกปรกหมาเฝ้าเออหมาเฝ้าประตู
นางยามสกปรกนางหมาโส นางหมา หมาเข้าประตู
เอ้ยหมวกหลุดเธอน่าจะรู้ดีนะ
นี่เธอตาบอดเหรอ เธอไม่รู้หรอว่าเขาเป็นใคร
พูดกับเราพูดกับเรา
อ่ะ
อ้าว
ไอ้ผิดคนตอนแรกพูดกับเธอแล้วพูดกับ นี่เธอตาบอดเหรอ เธอไม่รู้เหรอว่าอามเป็นใคร
เออคือไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ต้องแสดงบัตรประจำตัวก่อนเข้าค่ะ
นี่เธอขี้โม้หรือเปล่า
เอาใหม่คัดคัดคัดก่อน ขอพี่ต่ายแรงกว่าเมื่อกี้อีกห้าเท่าได้ปะ
สามสอง
นี่เธอ
หนึ่งยามสกปรกนั่นมาอ๋อนี่เธอคิดว่าอะไรนะ
ไม่มันมาทีหลัง คิดว่าฉันจะจัดงานเธอไม่ได้หรอ
เริ่มกลัว
อ๋อเรื่อง
แล้วใช่ไหมล่ะฮะ เริ่มกลัวไม่ใช่เหรอฮะ
ห้าสี่สามสอง
นี่แกกล้าผลักฉันเหรอ แกไม่รู้เหรอว่าฉันกับอาร์มเป็นอะไรกัน
เอ๊ะ นี่แกตาบอดเหรอ แกไม่รู้เหรอว่าอามเป็นใครแล้วเขาทำอะไร
ครับดีเลยจบ
น้องเดียจิกมาก อีกนิดเดียวจิกกล้องแตกแล้วอะ
ลาย
ช่วยหนูนะ
ลาย
หนึ่งสองสามสัตว์เลยให้โดนหน้านะไป มอง คัดโอเค